โอเคน้องมาร์ควันนี้แล้วก็กลับกันไปแล้วสำหรับเกม Blood and Bacon เลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค
ไอ
เออก็ว่า part นี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายเลยนะก็ไม่พูดมากทำเพลงก็เล่นกันเลยดีกว่ามาโอ้มาร์คมาอยู่นู่นอยู่นู่น จีเลยน้อง
อืม
เอ้ยมาเยอะจังเลยตัวนี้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 ตรงเครื่องบดเนื้อเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตัวนี้มันอยู่ตัวนี้
อ่ะ ไม่
บดเลยน้อง
กระจอก
เชียเจอกูไปดิจีเขาให้ไง
ตรัด
เชีย ตาย
จอกโง่
M
อืม
M C A M C A ตันเดียวไปดีไหนว่าอีกสองตัว M C A M C A อยู่ไหน อ้าวหมดแล้วเหรอแม่เปิดมาก็ด่านมืดเลยนะ เออเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
คนข้างกู ไปก่อนไปก่อน
จิวปะ ไอ้เหี้ยเลือดมึงลดเลยเหรอ อืม
ยังไงข้างหลังเราเนี่ย
พักแล้วทำอะไรสักอย่างมันเจ็บไอ้เหี้ย
เออ ลังค่อนข้างเจ็บเลยไหนวะ
มูลค่านี่ไงมูลค่าไอ้สัสเฮ้ย เฮ้ย
อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้
เฮ้ย
ไม่กู
มันอยู่ไหนวะ
อย่ามาใกล้กู
เชี่ยอย่าเข้าใกล้กู มาอยู่ตัวข้างหลังนี่ไงไอ้เหี้ยระวังนะมากมันค่อนข้างอันตรายมากเลยแบบกัดทีแม่งนอนเลยค่อนข้างแบบ
จัดการ
ต้องค่อนข้างแบบเล่นแบบเทคนิคนะมั้ง
ครับ
อีกตัวเดียวอยู่ไหน
เออใช่อ่ะ
อีกตัวเดียวอยู่ไหน
ข้างหลัง
อ๋อตายแล้วไอ้เหี้ยมาด่านนี้ก็ค่อนข้างสดใสเลยนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะโหดร้ายทารุณกรรมเหมือนด่านที่แล้วไหมอะนะ โอ้
มา
ยิงเลยอืม
เฮ้ยมันตีอะไรอะหมู
เออก็ไม่น่ากลัวดิก็ดูเป็นหมูโง่ดิ อืมโดนอู้อู้
อืม
เชี่ยตกใจไอ้สัตว์ตกใจ ดีไงดีไงดีไง เชี่ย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  เชี่ยเชี่ยเชี่ยอืมอ๋อหมดแล้วเหรอ
ตาย เอาพี่แค่นี้เหรอ
เออโอเคลงมาแล้วก็มาถึงครึ่งทางแล้วแล้วก็ขนาดเชียวอะ ทุน
เออไหนวะโอ้
อ้าโอ้
ข้าง อ่ะ
อ้าวเฮ้ยวันนี้คือวันล้างแค้นเหรอเอาขนาดเชียวมา
มัน อ่ะ
จีไหมอ่ะกูจ่อให้ไง เฮียมึงหนีเออมึงหนีเออเฮีย มากจะปล่อยให้มันหนีมาก
โอ้ยเอาตีไม่
ล้างแค้นเฮียอะไรปัญญาอ่อนโว้ย
แคลเซียมมาตอนเช้าหมายความว่าไงวะ
อ้าวมันมาถึงจุดนั้นแล้วไง เช
เอ้ยี่
ยอ้าวตอนแรกมันกี่ตัวนะร้อยกว่าตัวป่ะ
ไอ้ เออเห็นล่าสุดสามร้อย
ตอนแรกมา เออเห็นว่าสามร้อยกว่าตัวแล้วตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วเหรอ อ่ะล้างอะไร
เหลือแค่นี้
อ่ะล้างน้ำเหรอ
เอา
ล้างแค้นเหรอ มันแค้นขนาดนี้เชียววะขอเดินดิไอ้ขับขึ้นความแค้นของแกนี่ เอาคืนความแค้นไอ้น้อง
โอ้เจ็ดอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อือหมดแล้วหมดแล้วไอ้น้องเจอกูปราดปฏิทิเข้าไปไงเออวันนี้ก็ค่อนข้างสดใสเลยแต่มันจะสดใสขนาดไหนเชียววะดูดิตัวอะไร
เออ เออ
หมูจิ๋วแย่แล้วเปิดเครื่องเลยเฮ้ยบูไวรัสอีกแล้วเออ เอี้ยบูไวรัสเออบูไวรัสเออบูไวรัสเอสอาเจีย
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้
คุมกับโอ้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 
โอ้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 
มามารีบยิงมันมาเอาตัวรีบคุมกำเนิดมาบ้าง
รีบยิงไป
รีบยิงมันมาเอาตัวรีบคุมกำเนิดเชี่ยเชี่ยเชี่ยเจอกูคุมกำเนิดเข้าไปพวกมึงอ่ะ อืมอืมตายและนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ไม่ค่อยสดใสเลยโอ้
เออโอเค
อีกแล้วไอ้วิ่งเป็นแบบนี้อ่ะอยู่ไหนวะไม่ไม่อยู่นู่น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 
อ้าวอืม ไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยิงเลยยิงเลยน้องยิงเลยน้องนี่ไง
โอ้ยหลง
ไอ้พวกหน้าตาอุบาทเอ้ยเชียเชียอีกสองตัวอยู่นะ
อืม ตัวเดียวต่างหาก
เช
อ๋อี
ยเชียตายตายแถมเรามาดูกันนะมากว่าตาลงบอลมาจากไหนเชียวอะ
เออโอ้ยมัน
แคลเซียมอีกแล้วเออตีเลย
เหี้ย
เฮ้ยบูไวรัสอืมกูขอเล็งบูไวรัสก่อนนะมามามึงจัดการแคลเซียมแล้วกูจัดการบูไวรัสมันตามมึงอยู่มากอืมช่วยน้องมา
เออ อะไร อ๋อ
ทำการช่วยน้องมา
บูไวรัสเหรอ
อืมต้องการช่วยน้องมากันน้องอีกห้าตัวนี่ไงไม่ได้แดกกู
เออ เอ้ยบูไวรัส
มีเนื้อหนังก่อนนะค่อยย่อยกู
เออ
ไอ้พวกแคลเซียมอ้าวหมดแล้ว เฮ้ย
โอ้ย
เชี่ย
มาไงอ่ะ
เฮ้ยสามตัวเลย
ไงอ่ะ
โอ้ยเปิดมาเจอสามตัวเลยออกไปเลยเนาะ
ออกเหี้ย ก็ดูดิ
เฮ้ย บอสสี่ตัวเลย
พวกกูควรจะเอาทุนไหนก่อนเนี่ย
เออมากูว่าเราควรจะเล็งไอ้สามพี่น้องก่อนนะ
เออ
ไอ้เลือดมันก็ไม่ค่อยถึงเลยหนึ่งว่ะอ้าวมาอัดตูดมันมากเดี๋ยวกูขอคิดนอนก่อนแป๊บโอ้
ตีอ่ะ
โอ้ โอ้มาชนกูมาชนกูเฮียเฮียไอ้มันลุกลงพลัง
ร้อง
โอ้มันอ้วกที่กูแย่แล้ว แย่ลงมา
เอา
โอ้โอ้ โอ้มันกัดกูมันกัดกู
เฮ้ย
โอ้
นี่เลย
โอ้โอ้กูโดนกูโดนเหลาไม่หยุดเลยไอ้มันโดดมันเหลากูไม่หยุดเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้เลิกเหลากูดิ ยัดแม่กูหิวแม่
เฮ้ย
หิวสู้มาดิกูมาดิกูอ้อมกูอ้อมไอ้สัสมามาหิวก่อนมึงหิวก่อน
หลัง หลัง ผมอยู่กับมันเนี่ย
มึงหิวก่อน
หิวครับ หิวอยู่
อ้าวเข้าป่ามาดิเข้าป่ามาดิไอ้มาตายแล้วตัวหนึ่งตายแล้ว
ไปแล้วเออตัวหนึ่ง
เออตายแล้วตัวหนึ่งอียาวมาดิพี่เป็นน้องตายแล้วถึงตัวไอ้น้อง เฮีย
ร้อง
ลง หลบไปพวกกี้กี้
เฮ้ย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 
มันมีตัวหนึ่งกำลังมาทางกู ออกนี่ไงมาแล้ว
โอ้ อืมเหลาเลย
นี่ไงนี่ไง ไอ้มันโดด
เฮ้ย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 
นี่ไงเอากระสุนก็หมด
เอาลูก
กูยอมสีเลยกูยอมสีเลย อัดตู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 
ไหนมันอยู่ไหน ข้างหลัง
โอ้ย เขาปากไหมอ่ะเขาปากโอ้หนี
ตาย
มายิงเขาปากยิงเขาปากมั่ง เออตายแล้วมึงตัวสุดท้ายแล้วอ่ะปากมา
เออ อย่ามาทำกู
เอ้ย
มันมันรวบรวมพลัง จากคนทั่วประเทศอยู่
เฮ้ยขอพลังทุกคน
เฮ้ย
ได้จริงมันลงมาดิ โอ้ยมันโดด
จริงไง
ไอ้เหี้ยกูไม่ขอลงมาดิไอ้สัตว์ อ้าวเขาปากนี่
ตายจะตายเอาตาย
นี่ไงอ้าวเหลือมึงตัวนี้อีดอกเริ่มจากตรงไหนดี
มัน
จ่อเขาให้โอ้ยโดนเลย
เล่นดูเจ็บเลย
จริงว่า
เออ
แต่ถ้าอูซี่นี่มันอาจจะเจ็บก็ได้นะ
เออ
แต่ว่ามันโคตรน้อยเลยยิงตรงตูมันอะมามากูมาเลือดมันค่อนข้างเหี้ยเลยเว้ยกูว่าไปฮิวก่อนเถอะขี้อ้วกชิบหาย
แต่เข้าหัว
แป๊บนึงบ้านเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้เหี้ยกูก็บอกแล้วไอ้เหี้ยไม่เชื่อกูไง
กู
โอ้ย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 ขี้ เฮ้ยอ้าวตูดมึงแตกแล้วอ้าวทำไงมึงอ้าวยิงเข้ารัวๆเลยตอนนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลังจากที่กูใช้เวลาในการตอกตูดมึงไปอย่างนาน มามายิงเข้ากระดูกมันมาหันแล้วยิงยิงยิงเฮ้ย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 
เอ้าเหลือกู
shockwave shockwave
เฮ้ย
shockwave
เฮ้ย
อ้าวยิงไม่เข้าแล้วอ้าวงั้นเราก็ต้องเลียงหัวมันดิ
อ้าวกูยิงหัวเลยเอาไม่เข้าเหมือนกัน
โอ้ยหมุนแล้วตอนนี้ มาไปถึงจุดนั้นแล้วไอ้ตูดยิงได้อีกอ๋อตูดยิงยิงได้อยู่
อะไร เฮ้ย อ้าว
เมื่อกี้กูยิง
ยิงตูดมันยิงตูดมัน
โดนจุด มันที่ ไอ้มามา
มันต้องไปตัดไปตรงนั้น
มาหิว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 กู เอ้า
อยู่ไม่ได้
อ้าวไอ้น้องโอ้ย
Five minutes later.
โอ้โอ้อย่าดูด
โอ้ยพังสักทีโอ้
ตายเหอะ
ไอ้พังแล้วยิงมัน โยกหลบ โยกไม่ได้ กูยิงไอ้ดีไงกูยิงเข้าสมองแล้วโอ้กูขอยิงก่อนนะเราแค่ต้องยิงเข้าไปในสมองก่อนนะว่า
<chuckles>
สมองน้อยๆของมันอะ
อ๋อ นี่ไงก็หลับ
เชียร์เชียร์เชียร์สมองเออสมองน้อยๆเออดีมากดีมากอ้าวโดดดิ
เอ้ย อย่าหมุนโดดดิ <chuckles>
ไอ้เหี้ยหมูเป็นหมูหันเลยสัส ไม่โดน
โดด
กูดีแล้วมากูไปฮิวเร็ว
อีก อู้
มาไปฮิวไปฮิวไปฮิวเดี๋ยวกูจัดการตรงนี้กูค่อนข้างแม่นอะ นี่ไง กูค่อนข้างแม่นอะ ฮ่าระยะของแกมันไม่ถึงตรงเดียวนะ
โอ้
ฉันรู้ฉันรู้อาณาเขตของแกแล้วตัวนี้
อ้าว
นี่ไง
นี่ได้จริง
เออออกนอกอาณาเขตมึงแก ทำอะไรได้มึงอะ
หัวใจ โอ้ย
นี่ไง เออ
อ้าวโดนหัวเลย
นี่ไงอ้าว ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ตายซะเบื่อไอ้เหี้ย
โอ้ย
เย
อ้าว้
เฮ้ย achievement beat the game อ้าว
อ้าว
อ้าวพวกกูมาเลยไอ้เหี้ยไอ้มาเราจบกันแล้ว
อู้หี อ้าวดีจังเลย
เออนี่แหละมาเสียงของชัยชนะนะ โอเคนะมาก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Blood and Bacon ภาคสุดท้ายเลยใช่ไหมครับน้องมา
ไอ
เออก็ว่าแบบหนึ่งแล้วก็ก็แบบว่าเป็นบัดดี้แบบค่อนข้างเอาเรื่องกันนะโดยเฉพาะด่านบอสเนี่ยค่อนข้างแบบ สุดมันเลยอ่ะแม่งแบบบอสทุกตัวในเกมนี้เลยนะใช่ไหมครับน้องมา
เออ
เออก็ค่อนข้างแบบมั่วซั่วเลยนะด่านสุดท้ายนะสำหรับใครก็ตามครับที่มารับชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากกันเลยนะครับ และสำหรับใครก็ตามนะครับที่มาคอมเมนต์ผมก็จะอ่านให้หมดเลยใช่ไหมครับน้องมา
ใช่
กันไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย